สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เวลาออกไปสวนปัสสาวะให้คนไข้อีกแล้วนะคะ คนไข้อยู่ที่บ้านค่ะ ตอนนี้มาที่โรงรถแล้วค่ะ เปิดรถแล้ว นี่คืออุปกรณ์ เวลาเราไปสวนปัสสาวะที่บ้าน ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ไปจากสำนักงาน ไปดูแลคนไข้สโตรกค่ะ สโตรกสองเคสเลย สามเคสเลยกับคนหนึ่งที่เป็นอุบัติเหตุ คนละหลายปีแล้วนะคะเนี่ย อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์นะคะ เตรียมพร้อมค่ะ มีเครื่องวัดความดัน เครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็อุปกรณ์ใส่สายอาหารนะคะ เรียกว่า เอ็น จี Tube กับสาย Foley Cath ก็คือสายสวนปัสสาวะนะคะ พร้อมกับถุงปัสสาวะเปลี่ยนทุกเดือนค่ะ พร้อมค่ะ ไปกันนะคะ เริ่มแล้วนะคะ สตาร์ทรถแล้ว ออกเดินทางค่ะ จากโรงรถแล้วค่ะ ป้าปอขับรถเอง ส่วนปัสสาวะคุณยายสองยาย คุณผู้ชายหนึ่งคน ใส่สาย เอ็น จี Tube ด้วย เปลี่ยนสายค่ะ ป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็ความสุขสบายของผู้ป่วยด้วยค่ะ แต่การเปลี่ยนใหม่ทุกทีก็เจ็บทุกทีเลยค่ะ โกโก้โก้ ไปด้วยกันค่ะ ป้าปอก็ไม่อาจจะเปิดเผยหน้าตาแล้วก็วิธีทำได้นะคะ แต่ว่าจะสื่อสารเป็นเสียงให้ทราบค่ะ ไปกันค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ปิดประตู มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อสมคนสวยของเราใส่แมสด้วย <laughs> ทำไมผอมอ่ะ
มันเป็นกับเสื้อหรือเปล่าคะ
เออ ดีจังเลย ใส่เสื้อตัวไหนผอม พี่ใส่เสื้อตัวไหนก็อ้วน
ไปบ้านนู่นก็เลยโทรถามหมอ ถามเขาว่าหมอนัดเวลาไหนเขาเลยบอกว่าเขาบ่รู้เลยว่าเลยโทรหาหมอว่า
จ้ะ ไม่ได้นัดเมื่อกี้โทรหาก็เขาไม่รับหรือว่าพี่เมมผิด
ใช่ไหมเขา ไม่เขาเหมือนเขานอนหรือเปล่า เพราะว่าเขาเปิดประตูนิดเดียว
เอาแล้วเขาจะให้เราไปสวนไหม
ที่วัดความดันใช้ไหม
ให้ให้ค่ะ
ใช้ใช้
เลยบอกว่าให้มาหายายก่อนแล้วค่อยไปนู่น
ใช้
ผู้ใด
อ่า
ก็บอกว่า
พี่ลิ้น
บ้านบ้าน
เพราะว่าพี่โทรหาเขาเขาไม่รับสายเมื่อกี้เมื่อกี้ก็โทร
บ้าน ที่ตรง
แต่ว่าเขาก็ไม่รับสาย
จะไปเปลี่ยนสายให้
ไป
คือกันบ่
เออ
จ้ะเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
แต่นั่นเขาเป็นหลายปีแล้ว
แต่เพื่อนแข็งแรงกว่าแม่นะ
แข็งแรงกว่าอยู่เขาพูดคุยได้ยิ้มหัวได้
ใช่ใช่ คุยได้อันเพราะว่า
คุยคุยคุยไม่ได้ แต่ว่าแกรู้เรื่องกับเรายิ้มกับเราอย่างนี้นะคุณยายสวัสดีค่ะ แม่เปลี่ยนสายเยี่ยวนะคะ วันนี้เปลี่ยนสายเยี่ยวอย่างเดียว
อ่า
สายอันนั้นก็หนึ่งเดือน
อ่าสายอันนี้ไหลลงดีอยู่
ถ้าไม่หลุด
เอาโต๊ะมา
พี่
จ้ะ
ไว้อัน เอาโต๊ะนี้บ่จ้ะ
จ้ะเอามา
เช็คมือให้
เอามาเลย
พี่แมวเอาของลง
บ่เป็นหยังเราเลื่อนมาพี่ไกลๆก็ได้
ได้ค่ะ
อันนี้เราใช้งานได้
ว่าสิเขียนมาทางที่อยากบ่
จ้ะ ทัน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 
นอนก็บ่ออกมาจักเทื่อ
โอเค
อันนี้ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าไม่ใช่จมูกใช้จมูกนะจะเอามาเช็ดหน้าแม่ไม่ให้มีเหงื่อถ้ามีเหงื่อแล้วมันจะติดไม่อยู่
แน่
เอ้ย
โอ้สายเยี่ยวปกติเออ ขอเบอร์สิบหกอยู่
อุ่นอยู่เนาะพี่
จ้าถ้าเบอร์สิบสี่เยี่ยวมันจะลีกออกมันเล็ก
แม่เปลี่ยนเจาะเลือด
เอาเหรอ
จ้า
ใครจะมาเจาะให้
พี่วิโรจน์จ้ะ
อ๋อ
เดือนหนึ่งพี่วิโรจน์จะมาเลย
อ๋อ เปลี่ยนสายเยี่ยวไม่ยากแม่ หนึ่งเอาไว้ถอด ส่วนเยี่ยวไม่ยากมันไม่ลำบากใจ <laughs> เพราะว่ามันง่ายกว่า
ลำบากใจเหมือนใส่อาหาร
เออเพราะว่าอันนี้มันตรงเนาะอันนั้นมันเจ็บมันขมิบไงมันอยู่กับส่วนหน้า ถ้าส่วนข้างบนนะพี่ลำบากใจทุกที <laughs> แบบนึกถึงตัวเองเนาะเวลาที่มันคึกคึกคึกลง <laughs>
ไม่เหมือนเทื่อนี้เหมือนแม่ใส่ง่ายขึ้นน่ะที่แบบเออแกให้ความร่วมมือจ้ะ
ใช่ใช่สองครั้งแล้ว สองครั้งแล้วแม่ใส่ง่าย
ตึงตัวดีขึ้น
ใช่ใช่ฝืนกันแบบบางคนนะ
อีตน
ฟึดหน้าฟึดหลังเพิ่นเจ็บนะ
เออ
แม่แกดีขึ้นอยู่เนาะ แม่ถอดเยี่ยวนะคะ
แม่แม่
จึ๊บ
บาแป๊บนึงบาแป๊บนึง
เรียบร้อยค่ะ เอามือออกแล้วตัวเอง
เออบา
แม่แยกขานะคะ
กางขาแป๊บนึงเด้อบาเด้
เขาก็จะเก่งเข้ามาเองหนูยังไม่ต้องจับผ้าข้างในนะ
อ จ้าจ้าจ้าบา จ้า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 
ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนเดี๋ยวเอาไว้
ขางขาเด้อบาบ่ต้อง
กลางขา
นิด
เก่ง
ให้แม่เก่งเก่งแม่เก่งแม่
นึงนะคะแม่ แม่นิดนึงนะคะ
แป๊บนึงบาเอ้ย
ไฟฉายเด้เพราะว่าปูผ้าแล้วมันจะมืด
ผางเพิ่นเพิ่น
หนูหนูเอาอันนี้ออกพี่จะเอานี้
เพิ่นเก่งจ้าจ้า
ไม่ต้องฝืนมากนะตัวเองค่อยๆแกะ
จ้า
เอาไว้ให้ตอนที่แกพร้อมค่อยแกะ
จ้า บาเอ้ยบาบ่ต้องเก่งขาบาปล่อยโล่งๆเด้อ บาจังบ่เจ็บบาจังบ่เจ็บเด้อ ไอ้บาพางขาออกเด้อเพิ่นสิทำสะอาดให้บาเด้อ บาบ่ต้องเก่งขาเด้อ แม่แม่
เออโอเคค่ะแม่โอเคค่ะดูอันนี้ก็รู้ว่ามันไม่อักเสบ
บาบ่
เพราะว่ามาคราวก่อนเนี่ยมันจะเป็นแดงๆแล้วกล้ามเนื้อรอบๆมันขาว
เพราะว่าอัน แม่
ๆนี่ มั่นใจมั่นใจเห็นเงียวแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ยากไม่เคยลำบากใจเพราะสวนเยี่ยวเลย <laughs> ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมันจะสวนง่าย
นี่เพิ่นเก่ง
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เรียบร้อยค่ะ
จั่งซี้แล้วเพิ่นเก่งเพิ่นแล้วหั้นล่ะ เวลา
<laughs> มันจะเอาผ้าคืนแม่
เออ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  บ่าเสร็จแล้วบ่ต้องเก่งเลยปล่อยลูกๆเลยเด้
เสร็จแล้วตัวเองค่อยหาติดเอา อ่าแต่งตัวเลย
พุ่นน่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำต่อ
บ่าเก่งเด้
จ้ะ เก็บสมบัติกลับบ้านแล้วแม่
บ่เจ็บดอก อืมบ่เจ็บมื้อนี้บ่ได้เจ็บ
<laughs> โอเค โอเค ไปแล้วจ้าไม่เป็นไรรู้จักที่อยู่ <laughs> เฮารู้จักมองแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร แต่กี้บ่รู้จักว่ายางเขามาหนีก็ได้ เห็นไอ้กุ้งมาจอด เอ้ากุ้งไปจอดรถใส่มาจอดทั้งข้าง
มันมันสำบายพร้อมเวลาเราออกเราออก
จ้านั่นแหละอันนี้ออกมันมีแต่ถอยออกอย่างเดียว
อืม ย่างมาจักหน่อยเออ เดี๋ยวรถมันมีไฟแดงไฟหยังมันก็ถอยดอกถอยยากถอยดีอยู่ดอกแต่ว่าเราต้องเบิ่ง
จ้า จ้า
แต่ว่าผู้หญิงเนาะบ่คือผู้ชาย
จ้าเฮาถอยบ่เก่ง <laughs>
แม่นเราบ่เก่งคือผู้ชาย ผู้ชายเขาเจ้า
โอเคขอบคุณมาก
ตัดสินใจถอยให้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เงียนอยู่
แต่เราบ่เก่งคือเขาเจ้า
กระจึกกระจักอยู่ <laughs> ตัวที่ออกได้ เสร็จภารกิจแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ นะคะ บ้านนี้สวนปัสสาวะอย่างเดียว เพราะว่า มีสายปัสสาวะอย่างเดียวที่ ครบเปลี่ยน แต่ว่าสายอาหารเพิ่งเปลี่ยนไปค่ะ เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว สายพวกนี้ก็จะอยู่กับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ จะเปลี่ยนทุกหนึ่งเดือน กลับแล้วนะคะ สวนเยี่ยวสวน เสร็จเรียบร้อยค่ะ เที่ยงครึ่งพอดี ภารกิจสำเร็จค่ะ